หยัง ลูกพี่ ลูกพี่ โอ้ย สอง สอง โอ้ย สองเต้าเลย มา อุ้ย โอ้ย ลูกพี่ ลูกพี่ เอาแล้ว
สิสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเอาไปเก็บให้
บ่ ไว้นี่ละ
เอามาโลด คุณหนูสิเอาไปหยัง
เจ๊เดือนกู เจ๊เดือนกู ลูกพี่ กุญแจ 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 เจ๊เดือน เจ๊เดือน กุญแจ กูบ่ทนแล้ว กูบ่ทนแล้ว ลูกพี่ เจ๊เดือน ลูกพี่ กูบ่ทน
บ่เมื่อยบ่ นอนยกแขน
บ่เป็นหยังดอกคุณหนู คุณหนูนอนเทิงละ ผมนอนอยู่ข้างล่างดีแล้วครับ
บ่ บ่ อย่าไป
เฮ็ดอีหยัง ฮะ กูเห็นนะ นอนได้แล้ว พรุ่งนี้ทำงานแต่เช้า
ครับ
แหม เดี๋ยวฟาดที หนูแม่โทษลูก เอ้ย อ้าว หมอนไม่มี อ่ะ หมอนให้กู
ครับ ครับ ได้เบิดครับ ได้เบิดครับ เงินเจ้าล่ะครับ ได้เบิดครับ
นอนนะ
ครับ ครับ ผมนอนละ นอนแล้วครับ
ไม่นอน ตัดแขน ตัดแขนอยู่จะตัดด้วย เดี๋ยวกัน
ของเดือน
แล้วถามมันบ่แม่นของเดือนละอ้าย
ของเดือน
บ่น่าแม่น
เอ้า นั่งอยู่ซื่อหยัง บ่มาซอยหากุญแจ
เอ้า ข้อยลืมไป ข้อยมีกุญแจสำรองอยู่แหม
อ้าย กูสิฆ่ามัน กูสิฆ่ามัน
เฮ้ย โอ้โห หมายความว่าไงวะ จะมาหาเรื่องกันเหรอฮะ
ไล่ไปก็ไป มันต้องใช้วิธีนี้แหละ
ไสหัวไปเลย กูไม่กลัวหรอก
พี่ดาว เฮ้ย พูดกับลูกค้าแบบนี้ เดี๋ยวก็รวยตายหรอก
คือว่า
นี่ แสดงว่ารู้สิว่าร้านเนี้ยมีแต่ของอร่อย นี่จะกินอะไร สั่งกันเลย แม่ค้าปากร้าย แต่ใจดีมาก เอาไปนั่งสั่งเลย ลูกค้าเขาเยอะแยะ เดี๋ยวก็รอกันนาน ห่วงจะซื้อของฝากเมีย กินที่เนี่ยนะ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังปลอดภัย ตำรวจมาเยอะที่เนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่ชนป้ายเขาด้วยเหรอ
มันเป็นอุบัติเหตุครับ บ่ได้เจตนา ผมสิซ่อมให้ผม
เฮ้ย มีค้อนปอนด์ด้วย แสดงว่ากะจะมาสั่งปูนึ่งใช่ไหม เอามาทุบก้ามปู
ผมขอตัวกลับก่อนครับ
มึงจะไปไหนอะ ฮะ โธ่ ไม่ได้กันแท้ หมวด ฉันถามจริงนะ
ฮะ
หมวดเป็นตำรวจได้ไงเนี่ย จับฉลากได้ใช่ไหม
ฝีมือล้วนๆ ยังไง ใครเป็นคนสั่งพวกแกมา
ใครส่งมา ใครส่งมา พูด
เหี้ยโหดกว่ากูอีก
เป็นบริษัทบุญมากครับ
ฮะ เอ้ย พี่หนู ใช่บริษัทที่เอ็งทำงานปะ
แม่นแม่
อ้าว เดี๋ยวไปลุยเลย ไป ไป นี่
เอาตัวไป
บอกแล้วว่าจบ ไปจากงานนี้
ท่านอัครมหาเศรษฐีครับ <laughs> คือว่าปีแอร์เล่าเรื่องของท่านให้ผมฟังหมดแล้ว ต่อไปท่านอัครมหาเศรษฐีไม่ต้องห่วงนะครับ ผมนี่แหละจะดูแลและจะคุ้มครองท่านอัครมหาเศรษฐีเอง
ขอบใจ
ท่านนี่แต่งตัวสกปรกขึ้นนะครับ <laughs> หยอกนะครับ รวยจริงเปล่าวะ
เข้าไปบ่ได้จ้า เหล็กบ่ได้จ้า
เรื่องที่ดินนะ ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปแล้วครับ ติดอยู่แปลงเดียวเท่านั้น มันบ่ยอมขาย เฮ็ดจังได๋มันก็บ่ขาย
เรื่องคาสิโนเป็นไง
เหลือแต่แค่คุณชอนเซ็นครับ
เฮาบ่อยากให้ปัญหามันยืดเยื้อไปขนาดนี้ คุณชอนก็ให้เฮ็ดทางใดเพิ่นเซ็นได้ก็เซ็นไปเลย
ครับ
อ๋อ รู้แล้ว ทางพี่
โปรเจกต์นี้บ่สำเร็จแน่นอน ถ้าเฮาบ่มีลายเซ็นบักโทนี่
ตายครับ นี่ ใส่รหัสเข้าไป เอา ตีตาเบิ่งซะ
เอา คือฮู้รหัส หยัง
ตัว H ตัว E สองตัว ตัว T และตัว E สองตัว
โอ้ ตัว
โอ้ ข่วย ภาษาอังกฤษหัวตัว เรื่องลายเซ็นบักโทนี่ กูได้ปลอมไปเบิดแล้ว แต่ว่ามื้อใดคันมันปรากฏโตขึ้นมา มื้อนั่นล่ะ เป็นมื้อตายของมัน
โอ้ ซัวกว่าหมาลักซี้นเนาะเจ้าอยู่เนาะ
คันกูบ่ซัว กูสิรวยติ รวย รวย
รหัสหยังวะ เฮ็ดหยังวะ เฮ็ด ได้เสย ป๊าด เบิ่งมันโกงไหม สองคนนี้มันเป็นคนจังใดวะมันมาตั้งรหัสจังสิวะ
นี่ลูก จะเจอไหมเนี่ย
บ่ฮู้คือกันแม่
โอ้ย
ไปใส่ของมัน
อีดาว
ไม่ทราบว่าแกมาสาระแนเสนอหน้าที่นี่ทำไมมิทราบ
โอ้ย กูก็นึกว่าใคร เจอก็ดีแล้ว มาเคลียร์กันหน่อยเซฮะ กล้าดียังไง ให้ไอ้บริษัทบ้าเนี่ยส่งคนไปไล่ฉัน ฮะ มีสิทธิ์อะไร
เขาเป็นเจ้าของที่เขามีสิทธิ์จะเฉดหัวใครออกเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เหรอวะ
แต่ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของแม่
แต่แม่แกนะทำสัญญากับฉันไว้แล้ว
แต่กูส่งดอกตลอดนะเว้ย
เอาสัญญาไปดูเลยดีกว่าไหมนี่ไงสัญญา เคลียร์
แม่ สัญญาเหียงสิ แม่ไปเซ็นทางไหน
เฮียเนี่ยมึงหันไปทางอื่นได้ปะฮะนี่แม่มึงอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะมึงก็รู้อ่ะ
นั่นๆๆๆอีดำปีหมีควายถ้าแกแตะต้องตัวฉันแม้แต่นิดเดียวกูจะแฉดหัวทุกคนออกจากที่นี่ไปเลย
แหมมึงนึกว่ากูอยากจะถูนักเหรอ
ทำไม
ก็ออกสิเว้ยได้สิมึงนึกว่ากูกลัวเหรอ
โอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เหรอมาเลยมามา
โอ้ยนี่มึงให้ทางโน้นมาหากูมาชัวร์มึงเจอกูมาเลยมึงมานี่มึงนี่
เดี๋ยวค่อยๆคุยกันมีอย่างมีปัญหาอะไรค่อยๆคุยกัน
แล้วนี่จะย้ายไปอยู่ไหนคิดไว้กันยัง
ไปอยู่วัดมั้งไปสงบสติอารมณ์ก่อน
อีดาว อยู่วัดมันเล่นไพ่ไม่ได้นะมึง
อีแก้วกูอยากจะผ่าสมองมึงจริงๆเลยไอ้สมองมึงเนี่ยกูจะไพ่มีแต่ไพ่นะโอ้ย
เออไปเก็บของก่อนแล้วกันไม่ต้องคิดมากนะ
เออเราบอกแตงโมเหรอแม่
ถ้ามันอยากจะทำต่ออยู่ต่อก็ให้มันตามไปทำที่ร้านใหม่อ่ะ
เอ้า มื้อนี้คือปิดร้านอ่ะ
มื้ออื่น เขาสิมายึดร้านเหรอ อันมิก คันเฮาตกลงแต่งงานกับมิก มิกสิซอยเฮาเรื่องบ้านบ่
แต่งงาน แต่ที่ใหญ่แล้ววัน
เอ้ยเดือนเว้าอีหลีติ
เอาอีหลี
โอเคเขาจะไปขอเงินกับพ่อเขามาให้
ไป เอ้าแบบนี้ก็แสดงว่า ได้ยินเบิดเลยทุกอย่างแล้ว
แม่เฮาบ่ต้องย้ายไปไสแล้ว เดือนตกลงแต่งงานกับมิกแล้ว
พี่มิกครับผมว่าเขามาตีกันดีกว่าแม่นผู้ใดแพ้ห้ามมายุ่งกับผู้เดือนอีก
เรื่องอย่างลูกพี่ก็ต้องแล้วตัวพี่ตีน้ำมึงว่ะเองไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ลูก ความสุขของแม่ ไม่ได้อยู่ที่ร้านนี้นะ แม่ขอแค่ เราอยู่ด้วยกันน่ะ อยู่ที่ไหน แม่ก็มีความสุขลูก หนูจะสู้ไหม
เดือน ชิบหายแล้ว บักมิกกับบักแตงโมมันตีกัน
เจ๊อยู่ซื่อ นี่มันเป็นเรื่องลูกผู้ชาย
ไหนมึง เป็นไหน ออกไป
หยุดกู